ว่าไงมาใคร เลย อยู่เปล่า ปลาอะไร โอ้ ใหญ่เว้ย ปั๊มเปล่า ใหญ่ปะ3 โล 4 โล สวัสดีครับรวยยัง เพิ่งมา เออวะ เบน มาแล้วหนีมาเลย ส่งแม่แล้วหนีมาเลย เลย เอาแล้ว ยี่สกยี่สกยี่สก ตัวแรก ที่เจอ โอ้โห กระโดดโชว์เลย เอาไป โอ้เมาเรือเลย โอ้โหติดท้อง ติดท้องหน่อยเดียว ตัวแรก4 โล มาแล้วตัวแรกลุ้นกันต่อ ไม่ค่อยเจอตัวมาสายหรือมาปลามันน้อยครับ ปีที่แล้วก็มาทำคลิปหนึ่งแล้วครับบึงหนองจอก ปีแล้วนั้น ตัวรุ่นๆโลกว่า2 โล 3 โล ตอนนี้มันใหญ่แล้วแต่ปลามันน้อยลง มันตายไปเยอะ บึงนี้น้ำชอบเสียครับ บึงหนองจอกตอนนี้น้ำดำมีกลิ่น เดี๋ยวจะต้องยิงตะเพียนมั้งนะตะเพียนตัวใหญ่น่าดูเลย ไม่โดนหรือไง สวนสาย นี่ไม่โดน โดนดิ สวยแล้ว ลอดท้องเรือไปแล้ว โอ้ย นั่งดีกว่า ปลามันแรงยืนเดี๋ยวโคงเคง ใหญ่ ปีนี้ใหญ่ ยืนเสี่ยวล่วง โอ้โหใหญ่เว้ย ใหญ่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  อ่ะหมุนไป ใส่100 ปอนด์ เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยไม่ทะลุเหรอ อ๋อ ไม่ทะลุอะ แล้ววะ ใส่80ไม่ใช่100 ปอนด์ ทะลุสิ โอ้โหใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ จบเลย เกล็ดโคตรเหนียวอะ ติดเกล็ด เกล็ดโคตรเหนียว เยอะจังวะ ใหญ่5 โล เฮ้อวันนี้ก็เอาปืนศูนย์มาเล่นปลาลอย เป็นไงล่ะลำบากหน่อยครับ <laughs> ลำบากนิดนึง แต่ก็ยิงแม่นดี ยิงตะเพียนดู ตะเพียนตัวสวย <coughs> เอาขึ้นง่ายด้วย ตะเพียนตัวสวยต้องเอาละ นี่ ครึ่งโล ฝนลง ฝนลงอีก จะเห็นอะไรไหมเนี่ย เพี้ยน ไม่โดนเลยวันนี้ อ๋อไม่โดน ไหน ข้างในเหรอ ข้างในเหรอ เดินหรือยิงหรือเรือ ข้างในดีเหรอ ได้เยอะยัง เหรอ ตัวนี้ไม่ได้ช็อตยิงนะครับเพราะว่าฝนตกปิดกล้องไว้ กดก็ต้องปิดกล้องไว้ โอ้โหได้หน่อยเดียวเอง ทะลุเปล่าวะ ทะลุอยู่ ทะลุอยู่ เนื้อแน่นมากเกล็ดกันเหนียวโอ้โห เกล็ดมันทำมาจากอะไรเนี่ย <laughs> เสื้อเกราะเหรอ เป็นพวกไฟเบอร์เสื้อเกราะเหรอ สุดยอด ลมแรง ลุงพลใช้วิธีจอดอยู่ในกลางบัวแล้วก็ รอปลาขึ้น มีหลายลำนะที่ซุ่มอยู่ในบัว ได้กี่ตัวนะ7 ยีสก7ครับ เรือก็เพียบแล้วแค่7ตัวของเรา3ตัวนี่ก็ ปิ่มแล้ว โอ้โหยิงในบัว ตาย ยิงในบัวเอายาก โอ้ย นี่แค่ตะเพียนยังเอายากเลย ตะเพียนเยอะเลย จะเอาตะเพียนแล้วเนี่ย ไม่เจอ นี่ครับสองหนุ่มซุ้มยิงปลาสีประจันพวกนี้จะเป็นคนโทรบอกหมายนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้าเอ แล้วก็น้า รันอยู่ไหนไปแล้ว โทรตั้งแต่เช้ามืด นี่ครับเต็มกระสอบ นี่ตัวนี้นะ6 โลนะ5-6 โลนะ <laughs> โอเคมันต่อไปมัน ตะเพียน ชักเลย ตะเพียนตัวดี ต้องเอา ของอร่อยแม่ชอบ ปลานิล ปลานิลปลานิล ถอนเลย ถอนเลย ติดบันไลเลยบัว ปลานิลโอ้โห เกือบอด ดีครึ่งโล ตัวสวย ใช้ตีน้ำเอา ใช้ตีน้ำเอาถึงจะไปใช่ไหม แล้วพายเล็กๆสักอัน น้ำเต็มเรือแล้ว วิทเรือก่อนเดี๋ยวเรือจม ปลาก็ไม่เยอะหรอกแต่เรือมันเล็ก ตะเพียนนี่มันของดีเชียวนะไม่ใช่ไม่ดีนะ เนื้อดี ไข่ก็ดียี่สกนี่ไข่แข็ง ยี่สกไข่นี่ต้มมาแข็งเป๊ก ฮะ ปลาตะเพียน เจอปลายี่สกอ่ะ ก็เอาตะเพียนเลยปลาตะเพียนตัวดีตาย ให้คนถ่ายยิงมั้งดิ
ยิงไม่โดน
ไม่ไรอ่ะ
ปืนมันกระเด้งกระเด้งยังไง
ใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะนับดิ3 4 5 6 7 8โห
ลำเขี้ยวนั้นยังไม่พออีกนะ
เอาไปทำอะไรเนี่ย ของเรา3ตัวครับ ไม่ค่อยมีปลาอ้วนอย่างนี้อันนี้ปลาไข่ แต่ไข่ยี่สกก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
ตัวนั้นตัวผู้นะ
ตัวนั้นยาว
ตัวผู้ยังใหญ่ โอ้ยรอดตะเพียนเพียบเลย
เอาตะเพียนดีกว่า
เฮ้ยตะเพียนน่ากินอ้วน
ตะเพียนก็ไข่เหมือนกันไข่นิ่มด้วยไข่สีส้ม ต้มสุกแล้วสีส้ม ลำนี้เอาปลาไปขายหมดแล้วเหลือ เหลือรอบหลังรอบสองรอบสาม โหทำไม เขาได้ปลานิลตัวใหญ่งั้นเลย อันนี้อะไร แห่มีแห่ด้วย สุดติ่ง ชุดนี้เก็บปลานิลแล้วครับยี่สกนั้นเขาไปขายหมดแล้ว นั่นสวยงาม ขาลงง่ายขาขึ้นก็ง่ายครับไม่ต้องมีคนเอาขึ้นให้ <laughs> เบนซ์ได้เยอะแต่เบนซ์นะ โอ้โห
ไม่เท่าไหร่
แล้วใครเป็นคนคอนเจ็ตเนี่ย
แม่
เลือกไปขาย ไหนตัว10 โลรุ่นนี้ได้ไหมนะ
ไม่ใหญ่ ข้างล่าง
เนี่ย
นั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ น่าจะ6 7 8น่าเกิน8อ่ะ
โอ้ตะเพียนก็ซัดมาเพียบ
ตะเพียนก็มันต้องซ่องคน
เดี๋ยว
ต้องซ่องคนแล้วถ่ายแล้วก็ยิงคนหนึ่งอะ
ไหนๆอยู่นี่แล้วเดี๋ยวถอยรถก่อน
ได้ทำไม
ป่าตะเพียนนะนี่
นี่ของจริงนี่ก็เยอะครับลำนี้ บอลตอร์ปิโด <laughs> 7-8 โล9 โล 5-6 โล
ตัว
ตะเพียนอีก ถุงเนี้ยร้อยกว่าโลน่าจะได้ ไป พอแล้วปลาลงแล้ว ผลงานรวมก็ได้มาพอหอมปากหอมคอครับยี่สก3ตัว ตะเพียน6ครับไซส์สวยๆเลยตัว2 3ตัวโล2ตัวโลปลานิลตัวนึง ก็เพื่อนๆก็รวยกันทุกคนครับ ผมไปก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเจอปลาครับ <laughs> ไปช้าไปนิดนึงเพราะว่ามีธุระครับตอนเช้า เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันไอ้3ตัวเนี้ย ตัวใหญ่6450 6 โลครึ่ง แมว ตัวใหญ่6 โลครึ่ง ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคนอื่นนะ ตัวกลาง4695เกือบ4 โล 7ตัวที่3 445 โอ้โห4 โลกว่า2ตัว6 โลกว่าตัวหนึ่ง ไอ้นิน6 ขีด ไอ้นิน6 ขีดกว่าเนี่ย ปลานินตัวใหญ่เขาก็ได้กันเยอะครับแต่ผมไม่เจอ ช่างยังไงเนี่ยตะเพียนนะ ตะเพียนตัวนี้ก็6 ขีดกว่าครับตัวใหญ่เนี่ย ก็สรุปว่าประมาณ2 ตัวโล โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ